ขายของออนไลน์ สาม เดือนได้เงินได้ สิบห้า ล้านต้องระวังสิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วปรากฏว่าวันนี้ค่ะคุณบอกว่า สาม เดือนคุณสามารถสร้างเงินได้ถึง สิบห้า ล้าน และถ้าสิ่งที่คุณขายอะค่ะอาจจะเป็นพวกเครื่องสำอางต่างๆ ซึ่งไม่รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่คนที่ได้รับรายได้จะต้องระวังด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่มีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้าที่เราขายหรือบริการที่เราให้ แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของ vat นะคะคุณต้องเอาตัวรายได้ก็คือเงินได้ สิบห้า ล้าน มาหักนะคะ เงินได้ที่รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มคือหนึ่งล้านแปดออก จะเหลือเงินได้อยู่ สิบสามล้านสองแสนบาท คุณจะต้องนำ สิบสามล้านสองแสนบาทเนี้ยค่ะ มาคูณ vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีภาษีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะต้องเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรมากถึง เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทด้วย แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปล่อยมันไป เพราะถึงเวลาค่ะที่สรรพากรเอาข้อมูลนะคะมาตรวจสอบภาษีย้อนหลังจากรายได้ที่เราได้รับปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของเบี้ยปรับและก็เงินเพิ่มกับทางกรมสรรพากร อาจจะเจอเรื่องของเบี้ยปรับ หนึ่งถึงสอง เท่า สมมุติเจอ สอง เท่าเนาะก็จะเป็นเงินถึง หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพัน เฉพาะเรื่องของเบี้ยปรับนะ และยังมีเรื่องของเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนจากเงิน สิบห้า ล้านที่ได้รับ ก็จะเป็นเงินเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ บาท โดยไม่ได้สนใจว่าวันนี้ค่ะ รายได้ที่เราได้รับทั้ง สิบห้า ล้านตรงเนี้ย คุณได้จด vat กับทางกรมสรรพากรแล้วยัง แต่ดอกเบี้ยมันจะเดินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน นี่คือสิ่งที่คนค้าขายออนไลน์จะต้องระวังนะคะ และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ